ที่รัก ท่านประธานที่บริษัทพี่เขาเป็นคนยังไงเหรอ เขาใจดีไหม
ใจดีสิวา วาไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรอก ทำตัวสบาย
ขอบคุณนะคะที่รัก หวังว่าวาจะได้ทำงานที่เดียวกับคุณนะคะ
ๆจ้า เดี๋ยวคุณลงที่นี่ก่อนนะ ผมต้องไปเอาเอกสารที่สำนักงานใหญ่แป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ วารอได้
เออ แล้วคุณก็อย่าลืมนะ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ใครที่ดูดี ดูมีตำแหน่ง ก็ยิ้มไหว้สวัสดีเขาให้หมดเลย
ได้ค่ะคุณ เชื่อใจวาได้เลย วาจะทำให้คนที่บริษัทคุณหลงรักวาให้หมดเลย คอยดู หูย คนนี้แต่งตัวดูดีจัง ต้องเป็นท่านประธานแน่ๆเลย แกล้งทำเป็นไม่รู้ แล้วเสแสร้งเป็นคนดีหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ
คะ
ฉันวารินนะคะ เป็นแฟนของผู้จัดการค่ะ
อ้าว แฟนคุณปีเตอร์เหรอคะ ฉันวันนะคะ
ค่ะ คุณวัน คุณวันรีบไปไหนหรือเปล่าคะ ถ้าไม่รีบ รบกวนนั่งคุยกับวาสักครู่ได้ไหมคะ
ได้สิคะ ฉันไม่รีบ
งั้นเชิญนั่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
คุณวันนี่ดูดีจังเลยนะคะ ผู้หญิงอะไร หน้าตาก็สะสวย ผิวพรรณก็ดี แถมยังแต่งตัวดูดี มีระดับอีกด้วยนะคะเนี่ย
โห ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะคุณวา
คุณวันจามแสดงว่าห้องนี้มีฝุ่นค่ะ เดี๋ยววาไปตามแม่บ้านให้นะคะ รอสักครู่ค่ะ ทิชชู่ค่ะคุณวานขอบคุณค่ะ แม่บ้านนะแม่บ้าน ปล่อยให้ท่านประธานมานั่งดมฝุ่นอย่างนี้ได้ยังไง
อะไรของเขาอะ
จัดเลยค่ะคุณบีม นี่นี่นี่ ลองเบิงค่ะลองเบิงแซ่บคักเด้ โอ้ย นี่ค่ะเอานี่ไปนั่งมันจังแซ่บ
หืมแซ่บอีหลี สุดยอดเลยนะลูกหมู
อีหลีบอก ใส่ ลูกเอาน้ำ อื ม แซ่บ คุณบีมกินบักพริกหน่วยเป็นบ่ สั่งต้องลองค่ะเพราะว่ามันเข้ากันแบบคักเลย
แม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เป็นไงคะเสียงจริงบอกว่า
นี่แม่บ้าน ไปดูดฝุ่นที่ล็อบบี้เดี๋ยวนี้เร็วๆสิ
พูดกันดีๆก็ได้นี่คะไม่ต้องตะคอกเลย แล้วอีกอย่างตอนนี้ก็เป็นเวลาพักของแม่บ้านด้วยเขายังไปทำให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ
นี่เธอทำไมมันจะไปทำให้ไม่ได้ ในเมื่อมันเข้ามาทำงานเป็นขี้ข้าพนักงานอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
คุณเข้าใจอะไรผิดแล้วค่ะแม่บ้านเขาก็เป็นพนักงานมีหน้าที่คอยดูแลทำความสะอาดให้บริษัทน่าอยู่ไม่ใช่เป็นขี้ข้าของใครค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่อ่ะฉันไม่ได้คิดแบบนั้น
นี่คุณที่คุณมาโวยวายแบบนี้คุณเป็นพนักงานที่นี่หรอ
ตอนนี้ยังแต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ใช่ ไปเร็วสิแม่บ้าน
ไม่ต้องลูกหมู มันยังไม่ถึงเวลางาน มันเป็นเวลาพัก
ค่ะคุณบีม
นี่แกเป็นใครกล้าพูดจาหักหน้าฉันขนาดนี้เลยเหรอ คงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นแฟนของผู้จัดการที่นี่ได้ยินแบบนี้แล้วแกกลัวจนหัวหดเลยสิ
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะเพราะฉันเป็นประธานบริษัทนี้
ท่านประธาน ประธานบริษัทเนี่ยนะนั่งกินข้าวราดปลากระป๋องกับแม่บ้านเอาเวลาสร้างเรื่องโกหกฉันไปทำงานหาเงินซื้อของดีๆกินก่อนเถอะแม่คุณ
เออคุณคะคุณบีมเป็นท่านประธานอีหลีค่ะ
ก็โง่บรมมาโง่แล้วไปดูคน
นี่ไปแล้ว
ไปนี่แก นี่แกผลักฉันเหรอ
ช่วยไม่ได้ค่ะก็คุณมาทำกิริยาก้าวร้าวใส่คนของฉันเอง ลูกหมูฉันไม่กินแล้วเธอกินต่อเลย
นี่แกกล้าเดินหนีฉันเหรออย่าหนีนะ
โอ้ยพี่บ่าเอียงเขาสิงนี่
ฉันบอกให้ไป ไปนะ
ต่ำอย่ามาแสดงกิริยาต่ำๆแบบนี้ใส่ฉันนะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจค่ะคุณวันว่าแค่จะสั่งสอนคนที่มันจองหองไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงก็เท่านั้นแหละค่ะ
คุณวาคะทำแบบนี้กับเขาไม่ได้นะคะเขาไม่ใช่
ไม่ต้องไปสงสารเลยค่ะคุณวันคนที่มันชอบขัดคำสั่งมันสมควรที่จะโดนแบบนี้แล้วล่ะค่ะ มานี่ มา
เฮ้ย วาทำอะไรเนี่ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะวา
แต่ว่า
พี่บอกให้ปล่อย
พี่ปีเตอร์ เพื่อนยังไม่บ้านนี่มันกล้าขัดคำสั่งวานะ วาแค่จะสั่งให้มันมาดูดฝุ่นให้คุณวัน มันก็ไม่ทำ
ว่าเขาไม่ใช่เพื่อนแม่บ้าน คุณบีมเขาเป็นท่านประธาน เป็นเจ้านายของพี่
ฮะ ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่คุณวันเหรอ ที่เป็นท่านประธาน
ไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็นเซลล์ ฉันแค่มาขายประกันเฉย
ฮะ เซลล์ขายประกัน แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเล่า
ข่อยบอกเจ้าแล้วว่าคุณบีมเพิ่นเป็นท่านประธานบริษัทนี่ เที่ยงนี่แซ่บแน่นอน
อ้าวลูกหมู เที่ยงนี้มีอยากกินจ้า
ดีเลยค่ะคุณบีมปลากระป๋องสุดฮิตกินก็บอกพริกกับหอมแซ่บยกนิ้วเลยค่ะคุณบีม
อุ้ยดีดีดีทำเผื่อฉันด้วยนะ ฉันหิวไส้กิ่วแล้ว
มาสิดีบอกคุณบีมไม่กินเขาวร่วมกับแม่บ้านแบบนี้
นี่ลูกหมู เธอก็เหมือนครอบครัวฉัน กินด้วยกันได้ อย่าคิดมากสิ
ค่ะคุณบีม
มามามาเดี๋ยวฉันช่วย ไหน มีอะไรให้ฉันทำบ้าง
ปอกหอมให้ได้บ่คะ
เป็นท่านประธานจริงๆเหรอคะเนี่ย ว่าท่านประธานไม่น่ากินเมนูธรรมดาธรรมดาแบบนั้นนะคะ
ทำไมคะ ฉันต้องกินอาหารหรูๆทุกมื้อเลยเหรอ คุณถึงจะเชื่อว่าฉันเป็นท่านประธาน
ว่าเธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไป ทำกับคุณบีมแบบนี้เขาคงจะให้งานเธออยู่หรอก
ไม่ใช่แค่แฟนคุณไม่ได้งานอย่างเดียวนะ แต่คุณก็จะโดนพักงานด้วย คุณปีเตอร์
พักงาน ผมไม่เกี่ยวนะครับ
จะไม่เกี่ยวได้ยังไง นี่แฟนของคุณ คุณเป็นคนพาเขามาที่บริษัทของฉัน แล้วยังปล่อยให้เขามาทำร้ายฉัน และคนของฉันอีก ฉันไม่ไล่คุณออกก็บุญแล้วค่ะคุณปีเตอร์ ถ้าหมดธุระแล้ว ฉันขอตัวนะคะ
ท่านประธานคะอย่าเพิ่งไปสิคะท่านประธาน
ว่าทำพี่ซวยไปด้วยเลยเนี่ยเพิ่งคบกันได้ไม่นานยังทำชีวิตฉันพังขนาดนี้ คืนคบกันต่อไปฉันได้ซวยทั้งชาติแน่ เราเลิกกัน
พี่ปีเตอร์ถึงกับต้องบอกเลิกเลยเหรอ ไม่เลิกนะว่าไม่เลิก
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก หลบไป
งานก็ไม่ได้แฟนก็บอกเลิกไหนพี่ปีเตอร์บอกว่าท่านประธ
ใจดีไง โอ้ยชีวิตฉัน
พี่หมู
บีม
พี่หมู บีม
พี่ปีเตอร์
ปีเตอร์
ผมไม่คิดเลยนะว่าพี่กับน้องจะรีบมาที่นี่กันด้วย
เลขาวันโทรมาบอกว่าคุณแม่มีเรื่องด่วนก็ต้องรีบสิพี่ปีเตอร์
ใช่ใช่แม่จะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ละเป็นห่วงจริงๆเลย
โอ้ยพี่หมูอย่ามาทำตัวเป็นลูกสุดกตัญญูไปหน่อยเลยที่มาที่นี่พี่ก็หวังสมบัติจากคุณแม่นั่นแหละ
จริงบีม ทำเป็นตีหน้าซื่อลายนี้เขาถนัดทำตัวน่าสงสารอยู่แล้วนี่ ใช่ไหมพี่หมู
ใช่พี่ปีเตอร์คนอะไร ชอบทำให้คุณแม่เห็นใจ พวกหนูรู้ทันหรอกนะ
ไปเถอะบีมคุณแม่รออยู่
มากันครบแล้วใช่ไหมลูก
มาแล้วค่ะคุณแม่
คุณแม่คะคุณแม่เรียกพวกเรามามีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่าคุณแม่มีอะไรจะให้พวกเราครับ
มีอยู่แล้วจ้ะลูก ที่แม่เรียกทุกคนมาวันนี้เพราะแม่มีบางอย่างจะให้ มูลค่ามากกว่า100 ล้าน ประเมินค่าไม่ได้เลยลูก
100 ล้านแล้ว100 ล้านเลยเหรอครับคุณแม่
ใช่จ้ะ แต่ทุกคนต้องแข่งเกมกันก่อน ใครชนะแม่ยกสิ่งนั้นให้เลย เลขาวัน พาลูกๆฉันไปเริ่มเกมได้
ค่ะคุณจุ๋ม เดี๋ยวเชิญคุณทั้ง3คนตามวันมาเลยนะคะ ทางนี้ค่ะ
อุ๊ยเกมนี้ฉันต้องชนะ
พี่ต่างหากที่ต้องชนะ
เกมนี้คือเกมล้วงลุ้นโชคค่ะ คุณคนไหนล้วงเจอกุญแจกล่องปริศนานี้ก่อน ก็สามารถเปิดหยิบของที่ท่านประธานเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
น้ำแข็งเย็นขนาดนี้เล็บฉันจะพังเนี่ย
อะไรกันให้มาลงน้ำแข็งเนี่ยนะ ฉันยิ่งขี้หนาวอยู่
เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว วันขอเริ่มจับเวลาเลยนะคะ เริ่ม
เร็วแล้ว เฮ้ยไม่ใช่กุญแจเฮ้ย
เวลาดำเนินอยู่นะคะ
โอ้ยเย็นเย็นเย็นเฮ้ยได้แล้ว เอ้าไม่ใช่กุญแจ สู้สิปีเตอร์เพื่อ100 ล้าน อยู่ไหนนะ
เจอกันไหมคะทุกคน เวลาดำเนินอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกหมูไหวนะคะ
ได้อยู่ค่ะเลขาวัน
เฮ้ยไม่เจอสักทีมือชาไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นยังไงคะคุณปีเตอร์เจอไหมคะ
ยังเลยครับ
หาให้เจอนะคะ มีกุญแจอยู่ในนี้แน่นอนค่ะ
มันมีอยู่จริงๆเหรอครับเลขาวัน ไม่ได้อำกันเล่นใช่ไหม
ไม่ได้อำค่ะคุณปีเตอร์ โอเคนะคะคุณบีม
โอเคค่ะ
ค่ะ สู้ๆนะคะ เวลาจะหมดแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ย ยายบีมันโกงนี่ ฉันไม่ยอมให้แกชนะฉันหรอกนะ
เจอแล้วเหรอคะ
เจอแล้วครับ
ใช่ค่ะบีมเจอก่อน
ไม่ใช่นะครับ ผมเจอก่อน
ฉันบอกว่าฉันเจอก่อนไง
อะไรของเธอ ฉันบอกว่าฉันเจอก่อน
อะไร
นี่อย่ามามั่วนะ
หมดเวลาแล้วค่ะ เสียใจด้วยนะคะคุณลูกหมู
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาละค่ะ คุณสองคนเชิญมาเปิดกล่องปริศนาได้เลยค่ะ
นี่ฉันไปก่อน
บีม ในฐานะที่ฉันเป็นพี่ ฉันต้องได้เปิดก่อน
ไม่ได้
แกอย่าลืมนะ ว่าแกเป็นหนี้ฉันอยู่ แกไม่ต้องห่วงหรอกว่าแกจะไม่ได้อะไร เดี๋ยวฉันแบ่งให้แกเอง
ก็ได้
จะเปิดแล้วนะ
พี่ปีเตอร์ ในนั้นคืออะไร เงินเหรอหรือว่าทอง
นี่มันอะไรกันน่ะ รูปคุณแม่
ใช่จ้ะลูกแม่เอง
นี่หมายความว่าไงครับคุณแม่ ไหนคุณแม่บอกว่ามีของที่ประเมินค่าไม่ได้ไงครับ
นั่นน่ะสิคะบีมงงไปหมดแล้ว
ของที่บอกก็แม่ไงลูก จริงๆแล้วแม่จะปิดบริษัทเพราะบริษัทขาดหุ้น แล้วไปอยู่กับลูกๆแต่แม่ก็เลือกไม่ได้ว่าจะไปอยู่กับใครดีแม่ก็เลยจัดเกมนี้ขึ้นมาเพื่อหาผู้ชนะแม่จะได้ไปอยู่ด้วย หนูเป็นผู้ชนะใช่ไหมปีเตอร์
น้องบีมครับคุณแม่ น้องเจอกุญแจก่อน ผมยกคุณแม่ให้น้องบีมครับ
ไม่เอาพี่ปีเตอร์บีมภาระเยอะแล้ว พี่เป็นคนเปิดกล่องนี่พี่ก็เอาแม่ไปอยู่ด้วยสิ
บีมนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
แต่บีมเจอกุญแจก่อนนะ
พี่นั่นแหละที่เจอก่อน
ไม่รู้แหละ ยังไงพี่ก็ไม่เอาคุณแม่มาอยู่ด้วยเด็ดขาด เธอเอาไปเลย
ไม่บีมไม่เอา
หยุด พวกเธอไม่ต้องเกี่ยงกันหรอก ฉันจะรับแม่ไปอยู่ด้วยเอง แค่แม่คนเดียวเกี่ยงกันอยู่นั่น คุณแม่คะ คุณแม่ไปอยู่กับหนูนะคะ
ลูกหมู แต่หนูต้องดูแลร้านอาหาร งานหนักกว่าคนอื่นเลยนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ หนูดูแลคุณแม่ได้
ก็ดี ถ้าพี่ดูแลคุณแม่ได้ก็ดี จะได้ไม่ต้องลำบากพวกเรา
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ อ่ะพี่หมู เอาไป
บีมก็ขอตัวนะคะ เสียเวลาจริง
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกครับคุณแม่ ผมไม่มีเวลาเล่นอะไรไร้สาระแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ บีมก็คิดว่าจะมีมรดก100 ล้านจริงๆ นี่อะไร หลอกให้มาดูแลซะงั้น
ฉันไม่ได้ให้พวกเธอเล่นอะไรหรอก แค่จะให้แสดงความยินดีกับพี่สาวของพวกเธอ
ยินดี ยินดีอะไรคะคุณแม่
ลูกหมูพลิกดูด้านหลังรูปแม่สิลูก
นี่มัน ใบพินัยกรรมนี่คะคุณแม่
พินัยกรรม
ใช่จ้ะ เลขาวัน
ค่ะคุณจุ๋ม นี่ค่ะ
ฉันขอยกทรัพย์สินทุกอย่างรวมถึงบริษัทนี้ให้แก่ลูกสาวคนโตของฉันแต่เพียงผู้เดียว
คุณแม่ นี่คุณแม่เขียนพินัยกรรมทั้งหมดให้พี่ลูกหมูคนเดียวเลยเหรอคะ
นั่นสิ ผมไม่ยอมนะครับ คุณแม่รักลูกไม่เท่ากัน
พวกเธอสองคนเงียบไปเลย ฉันเลี้ยงพวกเธอมาแท้ๆแม่คนเดียวยังเกี่ยงกันดูแล แล้วยังจะมาหวังสมบัติฉันอีกฝันไปเถอะ
คุณแม่
ไป ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วฉันเหม็นขี้หน้าลูกอกตัญญูอย่างพวกเธอ
แต่ว่า
หรือจะให้ฉันยึดทุกอย่างที่เคยให้พวกเธอ
ไม่ครับไม่ครับไปแล้วครับ อยู่แล้ว
ยังไง
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะพี่ปีเตอร์
ลูกหมู ต่อไปนี้หนูมาบริหารบริษัทแทนแม่นะลูก
บริษัทคุณแม่ไม่ได้จะปิดตัวหรอคะ
ไม่หรอกลูกแม่แค่จะลองใจพวกหนูเฉยๆ เลี้ยงมากับมือแท้ๆนี่แหละนะเราเลี้ยงเขาได้แค่ตัวแต่จิตใจเราเลี้ยงเขาไม่ได้จริงๆ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน